สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mini World Zone ช่องที่ถ่ายสัพเพเหระนะคะ ตามแต่ตัวเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราจะมา unbox นะคะ unbox กล่องนี้กันนะคะ เป็นสิ่งที่เรารอมานานนะคะ นานแสนนาน สมัยต้องเคาะ สมัยนี้ต้องเคาะนะคะ รอมานานแสนนานที่จะได้พบเจอนะคะ ก็ที่แรกคิดว่ากล่องมันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่นี่ก็ดูกล่องเล็กกว่าที่คิดนะ เล็กกว่าที่คิดไหม เล็กปะ อย่างนี้เรียกว่าเล็กปะ อ่ะ ก็มาลองเปิดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในจะมีอะไร ชืบชืบ ชืบ โอ้ยเห็นน้องแล้วนะ <laughs> เห็นไหม โอ้ย น้องมาแล้วนะคะ นั่นก็คือ นี่เลย น้องฮิคุง เอ้ย ที่แรกคิดว่าตัวใหญ่กว่านี้นะเนี่ย น้องฮิคุงค่ะ สิ่งของที่เรา อุ๊ย เขามีของแถมมาให้ด้วย เดี๋ยว นี่คือสิ่งของที่เรารอคอยมานานแสนนาน <laughs> คือจะบอกว่า ทีแรกน่ะ อยากสั่งไซส์มีเดียมมากเลยนะ แต่ว่าเหมือนไม่ทันนะ ช่วงที่เขาให้กดแรกๆอ่ะ แบบไม่ทันก็เลยแบบว่า อ๋อก็ โอเคก็ ตอนนั้นก็แบบทำใจแล้วว่าคงไม่ได้หรอก ทีนี้มันมีอันนี้มา อันนี้เป็นแบบฮักมีหรือไงสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วร้านเขาเปิดพีนะคะ เราก็เลยรีบกดทันทีเลยว่าฉันต้องการเจ้านี่นะคะ อุ๊ย นี่ <laughs> น่ารักมาก พี่คุงนะคะ มีนี่นะคะ ป้าย พร้อมเรียบร้อย ของแท้แน่นอนนะคะ สั่งมา เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้นะคะ ว่าเราสั่งจากร้านไหนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เราจะสั่งของเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรีอัลบั้มนะคะ หรือว่าของตุ๊กตาแบบนี้ก็แล้วแต่นะ ร้านนี้ไว้ใจได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะส่งไปลงไว้ให้นะคะ ว่าร้านที่ไหนนะคะ เป็นร้านในทวิตเตอร์ ชื่อร้านอะไรนะ อันนี้ไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆนะคะ อยากลงให้เองจริง เพราะว่าอยากให้ไปอุดหนุนร้านดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบ เวลาจะได้ไม่ต้องโดนโกงนะ จากร้านไม่ดีนะคะ ก็นี่ อุ้ยน่ารักอะ แต่ว่า น้องหัวใหญ่มากจนหัวน้องตกแบบเนี้ยทีแรกคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าเห็นในตัวเห็นที่เขาถือกันนะเขาถือกันแบบแล้วนึกว่ามันตัวใหญ่อะแต่มันก็ใหญ่แหละ แต่มันก็ใหญ่แหละ เนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบไม่ใช่ของไอ้ YG อะ อันนี้มันเป็นเนื้อผ้าแบบอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบไหนอะคล้ายๆแบบกำมะหยี่ปะไม่แน่ใจ ถ้าเป็นอีกแบบนึงเนื้อผ้าน้องจะเป็นแบบเหมือนเป็นขนๆฟูๆฟูๆนะ แต่อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกด้วยมั้ง ถ้าเป็นอีกแบบนึง แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสั่งไซส์ medium เพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมนะคะ ว่าเราจะได้ไซส์ medium มาหรือเปล่านะ ไซส์เล็กๆนะ คราวนี้ได้อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว คลิปวันนี้ไม่มีอะไร มีมาอวดความสุขกันแค่นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรเอ่ย อ้อ อาจจะมีคลิป unbox ของ BI นะคะ เพราะว่าเราก็หมดกับเจ้านี่ไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วไหนเดี๋ยวมียิ่งมีข่าวลือว่า เทชจะ comeback อีก เราก็ต้องเตรียมเงินไว้ให้ลูกๆเราอีกนะคะ ก็ <laughs> เงินทองเป็นสิ่งหายากนะคะ แต่หามาแล้วก็ไปซื้อความสุขของตัวเองให้เรียบร้อยนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีอะไร อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย